กินกับโกบุกจังหวัดตรังเพื่อจะมากินร้านขาวโอชา ร้านนี้จะถือว่าเป็นร้านอาหารเช้าของพี่น้องชาวจังหวัดตรังแต่วันนี้เสียดายมาไม่เจอหมูย่างว่ะ ข้อมูลที่ผมได้รับมาร้านนี้เป็นของน้องพีมวสุไข่วักพีมวสุ ร้านก็จะมีการขายหลากหลายเกี่ยวกับอาหารเช้านะครับ ไม่ว่าจะขนมจีนก็ตามติ่มซำโจ๊กแม้กระทั่งข้าวมันไก่ วันนี้มาอีกแล้วเช้ามาจัดขนมจีนถ้วยนี้ในราคา 30 บาท ถ้วยนี้เขาเรียกว่าไก่จ้อในราคา 50 บาทครับ เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มบ๊วยร้อนๆเลย เมนูนี้ผมกินมาเฉยๆครับ และนี่คือทอดมันในราคา 50 บาทมาแบบร้อนๆ อันนี้ถือว่ากินดีครับผม และตามมาด้วยข้าวมันไก่สูตรเบตงที่ผมสั่งมาเป็นจานใหญ่เพื่อกินพร้อมกับทีมงาน ทุกท่านเชื่อไหมครับ จานนี้แยกมาในราคาไก่สับ 80 บาทเท่านั้นเอง รสชาติจากที่กินข้าวมันไก่ที่นี่แล้วถือว่ากินดีไม่แย่ครับ เชื่อไหมครับ ไก่ค่อนข้างจะนุ่มหวาน ทีมงานผมสั่งไป 2 จาน และที่เด็ดของทางร้านนี้อีกอย่างนั้นก็คือติ่มซำสดครับ เราสามารถเลือกหยิบแล้วก็นำไปนึ่งได้ ทุกท่านเชื่อไหมครับ ที่เราหยิบมาที่ผมหยิบมาอยู่นี่ถ้วยละแค่ 20 บาทเอง จากเท่าที่ลองชิมติ่มซำแล้วนะครับ ทีเด็ดของเขาคือซาลาเปาไส้หมูไส้เขาจะขนาดชิ้นเล็กๆครับ นั่นคือซาลาเปาไส้หมูย่างเมืองตรังนี่แหละที่ผมให้ดูนี่แหละครับ อร่อย และจานต่อมาที่ผมสั่งมานี้เขาเรียกว่าขนมปังหน้าหมู ทางร้านเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มอาจารย์สำหรับเมนูนี้ผมกินแล้วก็ถือว่าเฉยๆครับ นอกนั้นก็ที่สั่งไปก็เป็นชาร้อนกาแฟร้อนโอวัลตินเย็นโอโก้มีหมดครับทางร้าน เอาเป็นว่าเป็นร้านอาหารเช้าของพี่น้องชาวเมืองตรังยังไงก็มาลองกินกันดูนะครับ
ครับก็สวัสดีครับก็ร้านเขาโอชานะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าของวายางนะครับ อยู่พิเศษกุลซอย4ครับผมก็จะมีติ่มซำนะครับ มีหมี่ครับ มีข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็ซาลาเปาบะจ่างนะครับ ขึ้นชื่อของที่นี่เลยครับ ไม่ต่ำกว่า 20 ปีครับ ตั้งแต่รุ่นกงแล้วก็มารุ่นน้าครับ เปิดตั้งแต่6โมงเช้าปิดประมาณ4โมงเย็นครับ เปิดทุกวันครับ แต่ว่าจะมีวันหยุดช่วงวันที่ 1 ของเดือนครับ แล้วก็วันที่ 16 17 ครับ โทรนะครับเป็น 093 ครับ 575 2398 ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเที่ยวเมืองตรังนะครับ ร้านขาวโอชาก็เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่ขายอาหารเช้าที่คุณไม่ควรพลาด ใครมีร้านเด็ดของจังหวัดตรังก็แนะนำเข้ามาได้ เพราะผมยังต้องไปอีกหลายครั้ง วันนี้กินกับโกไปก่อน